สวัสดีครับผม สวัสดียามเช้าเนาะ บรรยากาศ น้ำบกแน่แล้วครับ วันนี้ก็มายามมองคือเก่าครับ กระเจ้ากับมาลง ด่างคือกัน หลายมื้อนี้วันหยุดครับ เป็นวันเสาร์เนาะ นี่ครับกับบรรยากาศฟ้าสลัวสลัวยามเช้า ตะเวนสิขึ้นเนาะครับ นี่ก็ หม่องเก่าแล้วครับ พระเจ้าก็ มาลง ด่างอยู่ พูน ไล่ป่าเนาะหาอยู่หากินครับหาอยู่หากินคือกัน ผมก็จักหน้อยก็สิลง ไปกู้ทะลุนน้ำกันนะครับ มื้อนี้ก็สิเอาตุ่มขึ้นไปนำคันถืกบ่ถืกก็สิเอาขึ้นไปไว้ครับ สิหาหอยจักหน่อยก่อน หลังจาก ไปยามมาแล้วนะครับยามตุ่มยามมองเนาะ มื้อนี้บ่ได้ครับ หอยก็บ่มีครับ ก็พอได้กินอยู่น้อยๆ บ่ได้หลายครับมื้อนี้ บ่ได้หลายครับ ได้พอกินครับ ปลากระแยง ใส่งามๆเลย ใส่ตัวเดียว ตุ่มก็บ่ถืกเลยตุ่ม ถืกอีปูมาตัวหนึ่ง ตัวบักใหญ่เลย หอยก็ได้ซ้ำนี่แหละครับ มื้อนี้ พายก็ บางนึงก็ได้ปลาตะไคร่นะครับ ปลาไข่ คันบ่มีไข่ก็ คือสิ บ่มีแนวกินแล้ว ก็ยังว่าแหล้วเนาะครับ การหาอยู่หากินเนาะ มีได้แน่บ่ได้แน่นะครับ ก็สิมันซุมือกับปลาก็สิหมดหนองตัว นี่ครับตุ่ม เหยื่อบ่ดีบ่จัก เมื่อวานถือจนเน่าเนาะ มื้อนี้มาบ่ถือจักตัวถือแต่ปูตัวหนึ่งจักมาแต่ใด ตุ่มสองอันเอามาลองเบิ่งครับ แต่ว่าก็น่าจะถืออยู่นะคันว่าเหยื่อมันดีเนาะ เดี๋ยวน้ำลง ยังมาลุ้นกันแม่ครับ น่าจะนี่อยู่เลย ว่าเป็นน้ำเหยื่อบ่มีแต่บักหอยเต็ม นี่ก็ปลามันถือคายเด้อนี่บ่แม่นว่าปลาถือตุ่มนี่ ได้ พอกิน บ่ได้หลายได้พอกินเนี่ยครับ บักหุ่ง หอยก็ไว้ตำบักหุ่งละ เสียบ น้ำตำบักหุ่งละ ได้มาปูมาตัวหนึ่ง จากลงมาที่ใดปู ตัวบักใหญ่นี่ เอิ้นปูหยัง ปูใหญ่ ปูเขาเลี้ยงหลุดมาบ่ ตัวบักใหญ่เลยครับ ตัวเดียว ครับ เป็นจังใดเนาะการหาอยู่หากิน มีได้แน่บ่ได้แน่ล่ะครับ มือได้ก็ได้มือบ่ได้ก็บ่ได้นะครับ ยังว่าเนาะ การหาอยู่หากิน บ่สามารถที่ว่ากำหนดได้นะครับ สวยแล้วพี่น้องแดดขึ้นแล้ว อย่าลืมนะครับฝากพี่น้องนะครับ กดติดตามกดแชร์กดไลค์นะครับ เดี๋ยว มื้อใดว่างๆก็สิพามาลงใหม่ครับ น้ำมันขึ้นมันก็กำลังลงอยู่ปลามันก็สิ กินหญ้ากินหยังอยู่ในป่าล่ะ คันว่า ก็ ลงคายละไลมันก็สิได้อยู่ล่ะแต่ว่าผมมาผู้เดียวเนาะ เขาเจ้ามาใส่ก็ ใส่พอกินนะครับบ่ได้หลาย เพิ่นก็มาตกซิดเบ็ดซิดหยัง พอได้กินอยู่บางมื้อเพิ่นว่าก็ได้บางมื้อก็บ่ได้เพิ่นว่าจั่งซั้น ได้ซุมื้อก็ปลามันนองแล้ว ครับผมคลิปนี้ก็ขอจบส่ำนี้นะครับ คลิปหน้า ยังพอกันไหมครับผม